NUUi ก้าวล้ำไปอีกก้าว ดึงเก้านพเก้าร่วมประกาศศักดาที่ VITA Foods Asia 2025 งานแสดงสินค้านวัตกรรมและเทคโนโลยีในด้านอุตสาหกรรมเสริมอาหารและสารสกัดเพื่อสุขภาพ ที่พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้เข้ามาเชื่อมต่อโอกาสทางธุรกิจ และอัปเดตเทรนด์ด้านสุขภาพกับบริษัทชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะแบรนด์ NUUi แบรนด์อาหารเสริมตัวดังที่ขนสินค้าใหม่มาเปิดตัวที่นี่ที่แรก โดยมีเก้านพเก้าที่ทาง NUUi ฉกตัวมาให้สัมผัสความหล่อแบบใกล้ชิด กับโมเมนต์พิเศษที่ NUUi เตรียมไว้ให้พร้อมกับกิจกรรมสุดเวิร์กช็อปทำเครื่องดื่มสุดสร้างสรรค์ที่ร่วมสาธิต create เมนูใหม่จาก NUUi พร้อมชิมฟรีกับเมนูที่หาที่ไหนไม่ได้ที่บูธ NUUi
พี่นุ้ยคะพูดถึงวัตถุประสงค์ของงาน นี่วัตถุประสงค์ของงานในวันนี้นิดนึงค่ะว่า NUUi World ค่ะมาออกบูธแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะ NUUi World นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะภายใต้แบรนด์ NUUi World นะคะแบรนด์ของเรามีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะและมีนวัตกรรมใหม่ค่ะตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ NUUi นะคะ Begin Bone Live Bright ค่ะ
นี่พี่นุ้ยคะแล้วพี่นุ้ยคะกิจกรรมในวันนี้เห็นบอกว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างน้องเก้านพเก้ามาร่วมกิจกรรมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะนุ้ยรู้สึกนะคะแบรนด์ NUUi นะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะที่น้องเก้า
ขอบคุณครับ
นะคะ ค่ะ นุ้ยนะคะน้องเก้าเนี่ยเป็น ตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยตื่นเต้นมากพี่เก้ารู้สึกยังไงดีกว่าวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับตื่นเต้นทุกครั้งเวลาออกงานแล้วแต่รู้สึกดีใจมากๆครับที่พี่นุ้ยเนี่ยเชิญผมมาในงานของคุณนุ้ยครับก็
ค่ะ
อย่างที่พี่นุ้ยบอกแล้วว่าไลฟ์สไตล์สมัยเนี้ยคนแบบว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นแบบว่าใส่ใจการดูแลตัวเองมากขึ้นเงี้ยการเลือกทานอะไรเงี้ยก็มากขึ้นก็เป็นการตอบโจทย์มากๆ ผลิตภัณฑ์ที่พี่นุ้ยเนี่ยได้แนะนำกับทุกคนไปมันก็เป็นแบบว่า ผลิตภัณฑ์ที่สามารถแบบส่งเสริมสุขภาพของตัวเองจากภายในสู่ภายนอกมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ
พี่เก้ามีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงให้ดูหล่อดูดีตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าดูดีแล้วกันฮะ
ค่ะ
ก็ อาจจะเป็นแบบว่าการแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็การเลือกทานอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบ มันให้คุณค่ากับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าผมเป็นคนที่แบบชอบดื่มน้ำเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็คงแบบว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับจริงๆก็เป็นเคล็ดลับของคนทั่วๆไปของหลายๆคนอะไรเงี้ยผมก็นำมาเลือกใช้อะไร
<laughs> พี่เก้าคะตอนนี้อัปเดตนิดนึงว่าผลงานยังไงบ้างคะให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานเหรอเดี๋ยว อีกไม่นานเนี่ยตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนอดใจรออีกนิดนึงโปรเจกต์ละครที่ผมกำลังจะได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใกล้ใกล้เขาเรียกว่ายังไงใกล้คลอดแล้วอะไรเงี้ยอีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะมาเปรยให้ฟังเรื่อยๆแล้วผลงาน
ค่ะ
ทั่วๆไปเดี๋ยวผมก็จะมีแฟนซาย
พี่NUUi ล่ะคะอยากให้พี่NUUiฝากถึงผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะกับช่องทางต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ NUUi World นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางของเรานะคะ@นะคะ NUUi World ค่ะ